ความคืบหน้าของแลนด์บริดจ์ระนองชุมพร เรื่องนี้มีความสำคัญยังไง โดยเรื่องนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเอง ท่านต้องการที่จะขยายรากฐาน เพื่อที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่ง เพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยกับทะเลอันดามัน ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการต่อยอดประโยชน์นะคะที่ไทยเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางของคาบสมุทรอินโดจีน ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ในเรื่องของด้านการขนส่งแล้วก็การค้าของเอเชียด้วย เป็นอย่างไรคุณผู้ชมขาจะไปช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตพัฒนาขีดความสามารถได้นะคะ โดยโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการบริการด้านคมนาคมบูรณาการรูปแบบ ในเรื่องของการขนส่งเชื่อมโยงทำให้ท่าเรือเนี่ยเชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อก็คือท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทยในจังหวัดชุมพร แล้วก็ท่าเรือน้ำลึกที่ฝั่งอันดามันที่จังหวัดระนอง จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการขนส่งทางน้ำให้มีความทันสมัยเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างไร้รอยต่อเชื่อมโยงทุกภาคของไทยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนทางรางทางน้ำทางอากาศ เดินหน้าสู่ศูนย์กลางสำคัญของภูมิภาค แล้วก็จะไปช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศด้วย นอกจากนี้ในเรื่องของแลนด์บริดจ์ท่านนายกเองสั่งศึกษานะคะในเรื่องของการทำ ศึกษาความเป็นไปได้ ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติในสายการเดินเรือต่างๆ ผู้ประกอบการชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมไปถึงศึกษานะคะในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชน ที่ต้องดำเนินการศึกษาความเหมาะสม ในเรื่องของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม วิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุนควบคู่ไปกับการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ เรียกได้ว่ารอบด้านเลยเพราะว่า มันมีรอยต่อหลายจังหวัดด้วยกันกับโครงการนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะแลนด์บริดจ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ ระยะทาง 90 กิโลเมตรด้วยกัน โครงสร้างพื้นฐานหลักของโครงการแลนด์บริดจ์ก็คือท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทยในจังหวัดชุมพรค่ะ ก็คือฝั่งด้านนู้นนะคะ แล้วก็ท่าเรือน้ำลึกฝั่งอันดามันที่จังหวัดระนองก็คือฝั่งนี้ มีเส้นทางเชื่อมโยงท่าเรือ 2 แห่งระยะทาง 90 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีทางหลวงพิเศษขนาด 6 ช่องจราจร มีทางรถไฟขนาดรางมาตรฐาน 2 ทาง หรือว่าที่เราเรียกกันว่ารถไฟรางคู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ จุดได้เปรียบภูมิศาสตร์ของประเทศ ก็คือการเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางด้านของการขนส่งและการค้าของเอเชีย ซึ่งโครงการแลนด์บริดจ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะลดระยะทางย่นระยะทางลดระยะเวลาทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง แล้วก็อาจจะส่งผลให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่อง จนเป็นผลผลิตในรูปแบบที่ไปพร้อมใช้ได้อีกด้วย ทำให้ตรงนี้นะคะกลายเป็นส่วนสำคัญเลยในการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ HEC เอ๊ะชื่อคุ้นๆหรือเปล่าคล้ายๆกับ AEC ก็คล้ายๆกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่ก็คือไม่ว่าจะเป็นชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงนครศรีธรรมราชนะคะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยสามารถพัฒนาได้ในการเป็นศูนย์กลางของภาคใต้ในการเชื่อมโยงการค้าแล้วก็โลจิสติกกับพื้นที่เศรษฐกิจหลักของประเทศและภูมิภาคฝั่งทะเลอันดามันซึ่งก็จะเป็นฐานการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพ รวมไปถึงการแปรรูปการเกษตรมูลค่าสูงแล้วก็ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการท่องเที่ยวไปสู่นานาชาติด้วยตรงนี้ นอกจากนี้ค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดของแลนด์บริดจ์อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติในสายการเดินเรือต่างๆผู้ประกอบการชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติรวมไปถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ต้องดำเนินการศึกษาความเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการวิเคราะห์รูปแบบโมเดลการพัฒนาการลงทุนควบคู่ไปกับการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะอย่างรอบด้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยก็คือต้องศึกษาทุกๆอย่างเลยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหากโครงการแลนด์บริดจ์แล้วเสร็จเนี่ยนะคะกระทรวงคมนาคมเล็งเห็นว่าจะไปช่วยในเรื่องของเพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่าที่เราเรียกว่า GDP จากภาคใต้เนี่ยของพื้นที่ภาคใต้ร้อยละ 2เป็นร้อยละ 10ระยะเวลาต่อเนื่องก็ประมาณ10ปีด้วยกันตรงนี้เนี่ยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้เกือบ 500,000 ล้านบาทนะคะรวมถึงจะสร้างโอกาสในเรื่องของการจ้างงานได้แหละเพิ่มอาชีพใหม่ๆในชุมชนได้แหละไปเพิ่มรายได้แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกพื้นที่ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะการไปรับฟังเสียงของชาวชุมพรรวมไปถึงระนองตั้งแต่วันที่ 6 ยาวไปจนถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2565 ค่ะประชาชนเองเห็นด้วยกับโครงการดังกล่าวนะคะเนื่องจากในพื้นที่เนี่ยไม่มีการพัฒนามานานแล้วดังนั้นหากมีการสร้างท่าเรือสร้างทางรถไฟแล้วก็มอเตอร์เวย์ก็จะนำความเจริญมาสู่พื้นที่ได้ เกิดการจ้างงานอย่างที่บอกเมื่อสักครู่มีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยเฉพาะรถไฟรางคู่ที่ชาวระนองอยากได้นะคะอยากได้มานานแล้วด้วยก็จะช่วยเพิ่มทางเลือกในการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยจะช่วยเพิ่มปริมาณขนส่งได้แล้วก็ขนส่งสินค้าได้มากขึ้นด้วยนะคะ ขณะเดียวกันประชาชนเองเขาบอกว่า เอ๊ะเป็นห่วงอะค่ะในเรื่องของ การที่จะเวนคืนที่ดินที่เหมาะสมเนี่ยจะต้องมีการเวนคืนอย่างเหมาะสมนะแล้วก็จะต้องไม่กระทบกับธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ประชาชนเห็นด้วยรวมถึงการเป็นห่วงนะหลังจากที่มีการไปฟังเสียงของชาวชุมพรแล้วก็ระนองนะคะ เนี่ยค่ะ แน่นอนว่าอย่างที่บอกไป การศึกษาเองมันต้องใช้การศึกษาอย่างรอบด้านจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ผู้ที่จะเข้ามาทำประโยชน์ในพื้นที่ แต่ว่าหากเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะคุณผู้ชมคะก็จะส่งผลดีให้กับพื้นที่ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นความคืบหน้าของแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านเข้าไปติดตามแล้วก็ควบคุมดูแลในเรื่องนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป